โอเค มาดูโจทย์ข้อที่ สิบ กันเลยเนาะ ชายคนหนึ่งเนี่ยมีหมู่เลือด B แบบ อาร์ เอช ลบ ประสบอุบัติเหตุจำเป็นต้องได้รับเม็ดเลือดแดงแล้วก็พลาสมา โอเค มาดูโจทย์ข้อที่ สิบ กันเลยเนาะ ชายคนหนึ่งเนี่ยมีหมู่เลือด B แบบ อาร์ เอช ลบ ประสบอุบัติเหตุจำเป็นต้องได้รับเม็ดเลือดแดงแล้วก็พลาสมา ซึ่งจากประวัติเนี่ยเขาพบมาว่าเฮ้ยเขาเคยได้รับ บี อาร์ เอช บวกมาก่อน จากข้อมูลดังกล่าวเนี่ยชายคนนี้จะได้รับเม็ดเลือดแดงแล้วก็พลาสมาอย่างไรจึงจะปลอดภัยนะ โอเค เรามาดูความรู้พื้นฐานกันก่อนเลย ถ้าเขามีหมู่เลือด บี อาร์ เอช ลบ หมายความว่ายังไง อันนี้เม็ดเลือดแดงของเขานะ หมายความว่าที่ผิวเม็ดเลือดแดงของเขาเนี่ยมันจะมีแอนติเจน B อยู่แล้วก็จะไม่มีแอนติเจน D นะ แอนติเจน D เนี่ยจะเป็นแอนติเจนที่ปรากฏอยู่ในหมู่เลือด อาร์ เอช เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังก่อนว่า อาร์ เอช เนี่ยเป็นยังไง หมู่เลือดโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง กลุ่มก็คือ เอ บี โอ Group แล้วก็ อาร์ เอช Group เนาะ ซึ่ง อาร์ เอช Group เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง แบบก็คือ อาร์ เอช positive แล้วก็ อาร์ เอช negative นั่นเอง อาร์ เอช positive เนี่ยโดยปกติมันจะมีแอนติเจน D อยู่ที่บริเวณผิวเม็ดเลือดแดงเนาะ แล้วส่วน อาร์ เอช ลบเนี่ยจะไม่มีแอนติเจน D ดังนั้นคนคนนี้เนี่ยเขาก็เลยมีเฉพาะแอนติเจน B แล้วก็ไม่มีแอนติเจน D อยู่ที่ผิวเม็ดเลือดแดงเนาะ เพราะว่าเขาเป็น อาร์ เอช ลบนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยความอะไรก็ไม่รู้เนาะเขาดันไปรับเลือดที่เป็น บี อาร์ เอช บวกเข้ามา พอเขารับ บี อาร์ เอช บวกเข้ามาเนี่ยจะทำให้ในพลาสมาหรือในเลือดของเขาเนี่ยมันสร้างแอนติเจน <coughs> ทำให้ในพลาสมาของเขาเนี่ยมันสร้างแอนติบอดี D ได้ พี่เน้นย้ำนะว่าสร้างแอนติบอดีไม่ใช่แอนติเจนนะ อ่า ทีนี้โอเคละ นี่เรามีเป้าหมายของเราละ คนคนนี้มีแอนติเจน A เนาะ เราก็มีแอนติบอดี D อยู่ในเลือด อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเขาจะได้รับเลือดอะไรแล้วปลอดภัยเนาะ มาดูเคสแรกกันก่อนเลย หมู่เลือดที่สามารถให้เซลล์เม็ดเลือดแดงได้ ถ้าเราอยากให้เม็ดเลือดแดงเขา พวกหนูเรียนมาตั้งนานแล้วเนาะว่า ถ้าเป็นหมู่เลือด B เนี่ยเขาจะรับเลือดได้จากหมู่ B แล้วก็หมู่ O เท่านั้นนะ ดังนั้นข้อ ห้า พี่ตัดทิ้งก่อน คำถามคือแล้ว O หรือ B ของเขาเนี่ยมันควรจะเป็น อาร์ เอช ลบหรือว่า อาร์ เอช บวก อย่างที่พี่บอกหนูไปว่าเขาเนี่ยมีแอนติบอดี D อยู่ในเม็ดเลือด อย่างที่พี่บอกหนูไปว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีแอนติบอดี D แล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถรับเม็ดเลือดที่มีแอนติเจน D ได้อย่างเด็ดขาดเลย ดังนั้นเนี่ยพวกที่เป็น อาร์ เอช บวกทั้งหลายที่มันมีแอนติเจน D บนผิวเม็ดเลือดแดงเนี่ยจะไม่สามารถรับได้เลย ไม่งั้นเลือดตกตะกอนเราก็ตายแน่นอนเนาะ ดังนั้นจะเหลือแค่ไม่ choice หนึ่งก็ choice สามละ โอเค เรามาพิจารณาถึงเกณฑ์การให้พลาสมากันบ้างดีกว่า แล้วถ้าเป็นพลาสมาเนี่ยเขาจะให้พลาสมาอะไรได้บ้างเนาะ ให้พิจารณาก็คือ ทีนี้หลักในการพิจารณาก็คือ คนคนนี้เนี่ยในเม็ดเลือดของเขามีแอนติเจน B อยู่ที่ผิวเม็ดเลือดแดงเนาะ และที่ ทีนี้เรามาดูการให้พลาสมากันดีกว่า การพิจารณาก็คือคนคนนี้เนี่ยแม้การพิจารณาก็คือคนคนนี้เนี่ยมีแอนติเจน B อยู่ที่ผิวเม็ดเลือดแดงของเขา ดังนั้นการที่เราจะใส่เลือดอะไรเข้าไปเนี่ยเม็ดเลือดดังกล่าวเนี่ยมันต้องไม่มีแอนติบอดีที่จะไปทำลายแอนติเจนของเขาได้เนาะ ซึ่งหมู่เลือดที่มันไม่มีแอนติบอดีใดๆเลยก็คือหมู่เลือด เอ บี นั่นเองเนาะ ถ้าพวกหนูเรียนมาเนี่ยพวกหนูจะจำได้ว่าเฮ้ยหมู่เลือด เอ บี เนี่ยมันมีทั้งแอนติเจน A แล้วก็แอนติเจน B ที่บริเวณของเม็ดเลือดของเขาเนาะ แต่ในเลือดของเขาเนี่ยจะไม่มีแอนติบอดี เอ บี อ่าด้วยความที่เขาไม่มีแอนติบอดี A หรือแอนติบอดี B เขาเลยสามารถให้คนนี้ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองเนาะ เพราะเราจะเอาเฉพาะพลาสมานะ เราไม่ได้เอาเม็ดเลือดใส่เข้ามา อีกเคสหนึ่งก็คือ แล้วทำไมต้องเป็น อาร์ เอช บวกด้วยล่ะ สาเหตุที่เขาเอา อาร์ เอช บวกเพราะว่าอะไร คนที่เขามี อาร์ เอช บวกเนี่ย โดยปกติแล้วผิวเม็ดเลือดแดงของเขาเนี่ย มันจะมีแอนติเจน D อย่างที่พี่พูดไปเนาะ พอเขามีแอนติเจน D ปุ๊บ ในเลือดของเขาเนี่ยจะไม่มีแอนติบอดี D ซึ่งการที่เขาไม่มีทั้งแอนติบอดี A ไม่มีแอนติบอดี B แล้วก็ไม่มีแอนติบอดี D เลยเนี่ย มันก็เลยสามารถใส่ในเลือดของกุนนี้เนี่ยได้อย่างปลอดภัยนั่นเองเนาะคำตอบก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองนะ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยน้องสามารถกลับไปย้อนดูบทเรียนในเรื่องของเกี่ยวกับการให้หมู่เลือดได้อย่างปลอดภัยอีกรอบนึงนะ